สวัสดีครับทุกคน Captain MUAL สองศูนย์สองเจ็ด มาแล้วนะครับ มาวันนี้กัปตันมวลจะมาแนะนำการ setup Start Dark and Cold ของเครื่องบินแบบ Boeing ทุกเครื่องนะครับ ตั้งแต่ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย เราสามารถที่จะเอาการตั้งค่าไปใช้ได้ทั้งหมดนะครับ เราเข้ามาดูกันเลย อันดับแรกนะครับ กด Ctrl เลขสี่ เรามาที่ เอฟ เอส Action มาดูซิว่าตรงนี้เราได้เซต Ground Power Release ไว้หรือยัง แล้วก็ใส่ไม้ห้ามล้อเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ให้เราเลือกเป็น Jetway นะครับ ถ้าใครไม่ชอบบันได ผมไม่ชอบบันได ผมก็เลือก Jetway แล้วก็กลับมาที่ พี เอ็ม ดี จี Setup นะครับ อันดับแรกไปที่ Aircraft มาที่ Equipment นะครับ หน้าแรกเนี่ยมันมีทั้งหมด สิบเจ็ด หน้า เราจะเลือก เอ็ม ซี พี แบบ Honeywell หรือ Collins อ่ะสมมุติว่าต้องการจะเลือก Honeywell ก็คลิกครับ After Take Off Wing Level หรือ Heading Select ผมเลือก Wing Level นะครับ จี เอส Capture Before Localize อันนี้ Deny นะครับ Auto Land ไม่ต้องไปเลือกเพราะเลือกไม่ได้อยู่แล้ว ต่อไปหน้าที่สองครับ ตัวนี้ผมไม่ได้แก้อะไรมัน หน้าที่สามก็ไม่ได้แก้นะครับ หน้าที่สี่จะมี วี วัน Con Out นะครับ Bank Angle อันนี้ให้ ถ้าสมมุติว่า วี วัน เนี่ยก็จะ Copilot ก็จะบอกว่า วี วัน นี่จะมี Con Out ตั้งแต่ สองพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หรือเราต้องการเพิ่ม สามร้อย ก็ได้นะ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ สองร้อย สามร้อย อะไรก็แล้วแต่เรา จนถึง สิบ นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องไปทำอะไรมัน ก็ต่อไปครับ ตัวนี้ก็ผ่าน อันไหนถ้าผมไม่เลือกผมก็จะผ่านไปนะครับ ตัวนี้ต้องเลือกนะครับ ตัวนี้จะเป็น ฮัท นะ ถ้าเรา yes เนี่ยก็จะมี ฮัท ให้มองเห็นกดตรงนี้ จอ ฮัท ก็จะออกมานะครับ แล้วก็หน้าต่อไปครับ เบรกจะเป็นแบบคาร์บอนหรือ steel ก็เลือกเอา ใครชอบแบบไหนนะ ผมชอบแบบคาร์บอน External Light Package จะเอาเป็นแบบ แอล อี ดี with Pulse หรือ Original ผมเลือก แอล อี ดี with Pulse นะครับ Eyebrow yes Air Stair มีไหม มีก็ yes นะครับ ไม่มีก็ no Cut off switch จะแบบเก่าหรือแบบใหม่ ก็คือตัวนี้ นี่ผมเซตแบบ new นะ ถ้าจะเซตแบบ old ก็คลิกนะฮะ มันก็กลายเป็นแบบเก่า แต่ผมชอบแบบใหม่มากกว่าสวยกว่า หน้าต่อไปครับ ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรมันนะ ตัวนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรครับ Wi-Fi Antenna ที่อยู่บนหลังคาเครื่องบินเนี่ย จะเอาเป็นแบบ เค ยู band หรือไม่ติดตั้ง หรือจะเอาเป็นแบบ ทู เค ยู band ผมชอบอันนี้นะ ก็หมดแล้วครับหน้านี้ ต่อไปหน้า Display Display มีด้วยกัน เก้า หน้า ผมจะเซตแค่ไม่กี่หน้านะ ผมจะเซตเฉพาะหน้า เก้า เนี่ย ตัวนี้นะครับ น้ำมันจากเปลี่ยนจากปอนด์เป็นกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ return ส่วน failure อย่าไปยุ่งกับมันนะครับ Fix config ผมใช้ เอส เอส H นะต่อไป Option ครับ Simulator Simulation เนี่ยมีทั้งหมดด้วยกัน เจ็ด หน้า เอาไปดูหน้าสุดท้ายเลย หน้าที่ หก ไม่ได้ทำอะไรนะครับ หน้าที่ ห้า ก็ไม่ได้ทำอะไรมัน มาหน้าที่ สี่ นะครับ ถ้าต้องการให้ Copilot พูดว่า วี วัน วี อาร์ วี ทู เนี่ย เราก็มาเลือกไปนะ ให้กดไปที่ yes นะฮะ ถ้าเราต้องการใช้เราก็กด yes แค่นั้นเอง แล้วก็กลับ return ครับ performance ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เสร็จแล้วเราต้องมาเซฟ state save นี่ ตั้งชื่อ ผมตั้งชื่อเป็น new กันแล้วกัน new one เลยนะ โอเค <coughs> กด execute นะครับ ก็จะเซฟ panel state เข้าไปก่อน เสร็จแล้วกลับมาที่ Setup นะครับ จะต้องให้ State Load Panel เนี่ย Panel State Load เป็นชื่อที่เราตั้งไว้เมื่อสักครู่นี้ ก็คือ New one Execute เข้าไปครับ Start up State เราก็เอา New one เข้าไปนะ ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้น เดี๋ยวเรามาลอง Restart เครื่องกัน ว่ามันกลับมาอยู่ในสภาพนี้หรือเปล่านะครับ ก็กด Escape แล้วก็ Restart เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าที่เราตั้งค่าไว้จะใช้ได้ไหม เราจะมาเตรียมเครื่อง Boeing เจ็ดสามเจ็ด กันดีกว่า อันดับแรกกด Ctrl เลขแปดนะครับ Ctrl เลขแปด แล้วก็ไปที่แบตเตอรี่ on นะครับ Ground Power on แล้วก็ขึ้นมาด้านบนนี้นะครับ มา Set D S P L Select ไปตำแหน่ง Heading Align ระบบ ไอ อาร์ เอส หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง กลับลงมาทีละคอลัมน์นะครับ คอลัมน์แรก เรา Yaw Damper on หลังจากนั้นมาคอลัมน์ที่สามครับ Emergency Exit Light on Seat Belt on คอลัมน์ที่สี่ Window Heat Left Right Hydraulic On เปิดแอร์ผู้โดยสารหนึ่งข้างก่อนนะครับ <coughs> วันนี้เราจะบินกันที่ระดับความสูง สามหมื่นหกพัน เราก็ใส่ไป สามหมื่นหกพัน ครับต่อไป Set Parking Brake ครับ มาที่ อี เอฟ บี ก่อนนะ Electronic Flight Path กด Request Data from SimBrief เราต้องไปทำข้อมูลใน SimBrief ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็กลับมาที่จอ เอฟ เอ็ม ซี ของเรา มาที่ เอฟ เอ็ม ซี ครับ Position init เราจะวิ่งขึ้นจาก Victor Quebec Papa Romeo ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ Copy ตรงนี้มาใส่ตรงนี้ <laughs> แล้วก็ไปที่ Route ครับ ใส่ วี คิว พี อาร์ ไปที่ Origin แล้วก็ Flight Plan Request ครับ กดที่ SimBrief หนึ่งครั้ง Set น้ำมัน Set Payload นะครับเพื่อความมั่นใจ Set Payload อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ Set น้ำมัน หลังจากนั้น Select อาร์ ที อี ครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็รอ ในระหว่างรอเราสามารถเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องได้นะครับ Reload SimBrief ก่อน มันเป็นสีแดง ให้มันเป็นสีเขียวก่อนนะ เผื่อมีใคร มีใครเอาของเราไปหรือเปล่า Flight Plan อ่าโอเค Request boarding ได้ครับ กลับมา Control เลขสี่นะครับ มาโหลดเข้าไป แล้วก็รอสักครู่ ในระหว่างรอเราก็ไปดูผู้โดยสารกัน <laughs> ยังไม่มาใช่ไหม แล้วก็กลับมาอีกทีครับ ยังไม่เสร็จ อ่า activate ครับ ให้กด activate แล้วก็ execute ต่อไป perf init ก็ perf init request เหมือนกันนะครับ แล้วก็รอ มีผู้โดยสารมาไหมเนี่ย request boarding ครับ
Passengers bus is coming.
ต้องเรียกถึงสองครั้งนะกว่าจะมา ไปที่โหลดครับ แล้วก็ execute เราบินกันที่ สามหมื่นหกพัน นะครับ ตรงนี้มัน สามหมื่นสี่พัน แล้วก็พิมพ์ สามหมื่นหกพัน ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ execute เอ็น วัน limit ตอนนี้เรายังไม่ทำอะไรกับมัน เดี๋ยวเข้ามาดูตรงนี้นะครับ กด ซี จี เข้าไป สองที ยี่สิบสามจุดห้า departure ครับ runway runway อะไรเนี่ย หนึ่งห้า มั้ง น่าจะเป็น runway หนึ่งห้า โอเคครับ direct ไปเลยนะ execute แล้วก็ arrival runway
Passengers boarding starting.
อาร์ เอ็น เอฟ runway สองศูนย์ นะครับ ใช้ star K กิมิคิมวันกอล์ฟตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้สิทธิ์ก็คืออใช้ transition transition น่าจะเป็น igris นะ ไอ จี igris ตกลงใช้ตัวไหนเนี่ย อาร์ เอ็น เอฟ สองศูนย์ iGris ตัวนี้นะครับ แล้วก็กด execute เข้าไป route มาที่ take off ครับ กลับไปที่ดูผู้โดยสารหน่อยผู้โดยสารไม่มาไม่เป็นไร มาที่นี่ครับ E F B มาที่ performance เลือก runway take off คลิก import from aircraft คลิก import weather แล้วก็ calculate มาครับ เราจะได้ flap flap หนึ่งนะครับ แล้วก็อุณหภูมิในการวิ่งขึ้น สามสิบเก้า กด Ctrl เลขสี่ flap หนึ่ง ใส่เข้าไปนะครับ วี วัน หนึ่งร้อยเก้า วี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วี ทู หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตรงนี้อุณหภูมิเมื่อสักครู่นี้ สามสิบเจ็ด ใส่เข้าไปตรงนี้ครับ Take off speed มันจะต้องมีการแก้ใหม่ เพราะฉะนั้น Take off speed ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับในการป้อนค่าในจอ เอฟ เอ็ม ซี ของเรา
ขอบคุณค่ะ